สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อเมาคนพิเศษนะครับในงวดก่อนเพิ่นให้ ห้าเจ็ดสองเนาะแล้วก็สองหกนะครับ ออกห้าสองแล้วก็สองเก้านะครับบ่ได้กลับหัวให้เนาะเสียดายเอาเอาไม้พี่น้องพ่อเมามา เล่นนำก็เลยขอแนวทางเพื่อนบ้านให้คือเก่าลองไปติดตามว่างวดนี้เพิ่นให้ตัวใดไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อเมา เอานะครับคนพิเศษคือให้เขาฮักเถอะว่านเห็นไหม ปาดเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเลย นะครับเพิ่นให้
เออ
สองหกเลยออกสองเก้าเนาะ
เออ
ให้ห้าเจ็ดสองออกห้าสองนะครับ บ่ได้ตัดให้เล่าเนาะ เอานะครับเมากาแฟ <laughs> ให้กินกาแฟเมาเลย เราเคยขึ้นกินดูอยู่เหรอ ว่าได้กินข้าวกินกาแฟก่อนว่าเหรออาจารย์เมา อ่ะถือว่าเขาดีนะครับ เอาผู้ใดซื้อเป็นน้ำเหล้าก็สิมีโชคไปเด้อ
ตั้งแต่เข้าสองมา เอาก็ได้ บ่ได้ตัดให้
อืม
หาสาม
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย นะให้ผู้ใดกลับบอกก็สิได้ฮอดสองเก้าพร้อม มาแต่ไสล่ะพ่อเมา
เมื่อเธอแบ่งงาน
ฮะ
แบ่งงานให้ได้บี
อ๋อมันตัดหญ้า ไปไหนอะพี่เตี้ย
แบ่งงาน
เรียกหญ้าโอ้
เออแบ่งงาน
เขาให้จักบาทเหรอ
เฮ้ยหกสิบบาท
โอ้ได้หลายตัวเนี่ย
เออ
หญ้าไปตัดไหมมันจะแบกก็ซื้อเนาะ
เนี่ยสองรถ
โอ้ได้รัก
มันยัด สองรถ
งัดโอ้ได้ราคาดีอยู่
สองรถเต็ม
อืมเบิดมือว่าข้าวเดียว
เบียกมันหันเลย
ผมแบกข้าวเดียวเดียว
เออ
เช้าเดียวได้แล้วหกสิบอ่ะ
เออ
อ่าคนบ่ขยันเฮ็ดบ่ได้ได้นี่เนาะ
อืม
ยังเมาแล้วขยัน
นี่เปรียบผม
เช้าเดียวได้หกสิบบาทเหรอ อ่านะครับก็ถือว่าสุดยอดดีเนาะ สำหรับพ่อเมาเฮานะครับ ตามต่อพี่น้องนะขอเล่าต่อ
ถือเรียกเจ้าเกียไปสวย
มือเลย
เด็กดูอยู่
ถือลายปะ
ยี่สิบสอง
พ่อมือมา
ยี่สิบสามเนาะ ใช่ ยี่สิบสี่เนาะ
เลขเล่าแต่
เออ
ยี่สิบสี่จ้ะเนาะ
ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่กกย เอาขอขอเล่าต่อด้วยพี่น้องเนาะ วาดแล้วก็เข่าทั้งบนทั้งล่าง ซ้ำสืบบนล่างหมดไป
โอ้ย
บ่ได้กลับหัวไอ้เสือเนาะ
อะไรวะ
อืมก็เลยตามต่อเลย เล่าเล่าหาแม่นอีกคือเรา วันมาหอดจังได๋มื้อนี้วันที่สิบเด้เอาอีกแล้วมื้อนี้ เมื่อก่อนก็วันที่ยี่สิบหก
นะครับ
งวดนี้มาว่าวันที่สิบว่าท่านเอาสิบ
หกหกเจ็ดห้าก็ได้
หก
หกเจ็ดห้า
ห้า
หกเจ็ดห้า
เรียก
หกหกห้า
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 เดี๋ยวหลายตัวเด้อ
เออ พ่อไปแล้ว
พอแล้วตัดตัวได้บัดนี้
เจ็ดห้าหกห้า
เจ็ดห้า หกห้า
เออสองตัว เดี๋ยวสิบ
หกหกบ่เดี๋ยว
อันนี้ประตูทั้งหมด อันนี้ตัวหกหกเอาวะ
เอาตัวน้องนี่หกหกอยู่
เอาหกหก
อ่า เลขเบิ้ลอ๋อมันหลายตัว เอาตัดเลยรถเอาตัดรถ
เอามันหลายตัว
เออ
ตัดรถตัวหนาเพื่อมากระตัดเอาเด้อพี่น้องเอซี่เนาะ
ห้าหกห้า
อ่าเดี๋ยวมันสิหลายตัว
ห้า
อืม สิบนี่เราเรียงว่าเรียงวันที่ได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวก่อนกับวันที่ได้สองหกเอาสองเก้า
ทีนี้ที่สิบ
นะครับ มักตัวใดวง
มันเจ็ดห้าหกห้า
ผมมักกินหาของหาเขาเนาะ
เออเจ็ดห้าหกห้าเออ
เอา ผมเอาคนพิเศษนะครับให้เราเด้อนะครับวันนี้ เรียกกาแฟเราแตะเช้า อืม กินกาแฟกับว่า กินหมูเดียวสดสดเอา <laughs> อ่า ก็ถือว่าเราให้แม่นนี่เนาะไม่ถือเนาะ
ค่ะ
อืม ไอ้พวกโอ้ยครับพวกเอาอะไรให้หมดทั้งรางเลยไม่ถือ แล้วก็ไอ้สองหกเนาะ มาหอดก็มาถามพอลี่พอลี่วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวท่านน่ะ สองเทียไป
มีวันที่เท่าไหร่อีกมื้อนี่
วันที่สิบแล้ว
วันที่สิบ
เออมาหอดวันที่สิบว่ามื้อนี้
วันที่สิบ
มื้อนี้วันที่สิบว่ามื้อนี้ใช่ไหม
นั่งลงนั่งลง
สองเทียแล้วไหม
ถ่ายแล้วก่อนคราวเดียว
เออก็เลยลงวันที่สิบไปเล่าเลยมื้อนี้ เพราะเราเอาหลายเทียนะ ถ้าเป็นถึงวัดก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็ลงให้สิบน้ำเด้อนะครับสิบนี่เป็นวันที่ เมื่อก่อนแล้วก็ว่าวันที่ละสองหกดอกสองเก้า
เรามาฮอดเราว่าวันที่สิบ
เออ มาฮอดว่าวันที่สิบเลย สุดยอดดีๆถ้าเรานำมาเลยตามเล่าไปต่อเลยเนาะแต่ว่าตามเล่าเขียนในเราเนี่ย
เป็นรถตำลาว
คนสิลืมตัวละเออ
คนสิลืม
คนสิไปเจ้าอะไรไงไว้ละอ๋อ ตามลาวเด้อ ครับพอเมาแล้วก็แน่นอนของเราอยู่ เอาเราเบิ่งครับ นี่เราก็ไปรับจ้างมาตามา มาฮอดก็เลย
รับจ้างได้เงินหลายปานใดล่ะ
หกสิบบาทแล้วพอดีเท่าเดียว
หกสิบบาท
โอ้หาเงินเจ๊งเติบได้เท่าเดียวหกสิบบาทนะ อ่าไม่ มาฮอดก็ถามวันที่ได้เด้อพี่น้องวันที่สิบเนาะ แล้วเพิ่นก็เลยให้สามตัวว่าเป็นหกเจ็ดห้าหกหกห้านะครับ ตัวตัดเป็นว่าตัดเจ็ดห้ากับหกห้าเด้อนะครับสำหรับตำเล่าวันพุธนี่เนาะ
ค่ะ
ของคนพิเศษเฮาเด้อนะครับ อืม ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่เนาะ อืมใกล้เคียงทึ่งทึ่งสองห้าทึ่ง สองหกมันออกสองเก้า เสียดายว่ากลับหัวให้ว่านนะ
เขาบ่ได้ตัดให้เนาะ
อืมว่ากลับหัวให้จังหกห้าเนี่ยกันเก้าหารเด้อพี่น้องเนาะ เห็นว่าไม่ตุ้ย
สองหกสองเก้าห้าสองหวังวะ
ค่ะ
อืมว่านนี่ล่ะ
ออกมาว่านนะ
เรียกเจ้าให้ไหม ก็ลืมกลับหัวให้อีกแล้วกลับบ้อง เอากันให้เราเนี่ย
ห้าสามสองห้าเจ็ดสอง
กินเงา พี่เมา หาเงินได้ใช้ก็หกสิบบาทว่าดิ
ว่า
คันมีเงินอยู่หกสิบบาท ไปซื้อยาเส้นกับกาแฟสามสิบบาทนี่เขาสิทอนให้เท่าไหร่
ตัวสามสิบ
ฮะ
ตัวสามสิบ
มีเงินหกสิบบาทไหม
เออตัวสามสิบ
โมเมนห้อย
ซื้อเท่าใด
เออ เจ็ด ห้าหกห้าหกเจ็ดห้า
โอ้ยภาษาไปแล้วนี่
หกเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้า
ทอนเงินไม่รู้เดี๋ยวนี้
มันกำลังด้วยอันนี้
ห้า
อืมโอ้ยคอเรียกเราเยอะ
เดี๋ยวไป
ยาวไกลแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนงานต่อจะได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆนะ
เออ
เสียทหารทั่วไทยนะ
เดี๋ยวเขาเอา
อันจ้าสมภพ
ปล่อยประเทศจ้าทุกหกดวนเหรอ
เขาเลยกลับไปเรียนไม่ที่ทหารก็ใส่เสียนักเรียน
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเสียซื้อเพิ่นตัว
เอาคู่เนี่ยซื้อเอาแล้วหกสิบบาท
ใช่
เขาซื้อเสียทหารเจ้า
เออ
โอ้
ผู้ใดคือไปซื้อตัว
ย คือขายตัวหามาอีดีตัวคนว่ามีเสียทหารไทย
ขายขายให้ผู้ใดก็
เดี๋ยวว่ามีเสียทหาร
พูดพูดเขาจะเจ้าไหม
เดี๋ยวคอยไปพ่อไปซื้อมาให้เด้อ
อ๋ออ๋อทุนนั่นแหม่รู้จักแล้ว
เออ
พูดดีเจ้า
เดี๋ยวคอยซื้อมาให้เสียทหาร เขาจะได้เห็นคอนเทนต์จ้าสมคกอยู่เด้
ยังจะซื้อไหมเนาะระหว่างเนาะ
แม่งปลูกกิน
นี่ค่ะ
เอาก็ถือว่าแม่นดีเลยนะครับสำหรับความเมาคนพิเศษ
อาจารย์เมาเนี่ยเขาเกี่ยวอาจารย์เมา
ว้ายเขาบนเขาล่างวันเนี่ย
เด็กเล่าวะ
ฮะ
ฮะ
เขาบนเขาล่างเล่าวันเนี่ย
เด็กเล่าเล่าบอกว่า
มาเถอะ
มันแม่นเลย
ฮะ
ปลูกกิน
เนี่ยเทียนไหม
มีใช่เบียดบ่
บ่อัน
อยู่แล้ว
อยืนหน้าแม่ปลูกกิน
บัว เออปลูกตะโดน
โอ้
โอ้ย ได้บอกใส่เท่เนาะ
กล้าปลูกกินข้าได้กิน
เออ
ใช่บ่
โอ้ยคิดใหญ่เศร้าได้ฝาก
พอเมาเขากันแน่นอนอยู่เอานะครับ
นี่ว่าปลูกยากสมัคร
เอาเบื้องต้นพี่น้องมาเนี่ย
ปลูกยากสมัคร
เรามาหอดกระถามวันที่สิบเลยเด้อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า จะเฝ้าจะเฝ้า
ให้มาหกเจ็ดห้าหกหกห้า
ใหญ่มากเลยกินหน่วยหนด
นะครับมันนี้เลยกันให้เลยยานพลาดกันเก้าหาน้ำน้ำไปตีเนาะ
ค่ะ
หมดก้อนย้อนประกันสองหกนี่แล้วดอกสองเก้า วันนี้กันให้น้ำครับ คือคนไหนหกหาเลยกันเก้าหาเลย
ค่ะ
สำหรับพอเมาคนพิเศษเด้อนะครับ นะครับ ของแท้เด้อเนี่ยนะครับ เห็นเป็นสี่กับเขาดีของพอดีได้
ค่ะ
ถึงรัฐบาลไทย ถึงลาวนะครับหมู่บ้านในลาวเขา ให้พี่น้องกลับหัวน้ำกันทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับพอเมาเอาพี่น้อง
อยู่ตรงนี้นี่เบ็ดจะเล็บบ่
บ่หลายตัวคือเก่า
บ่เหลียวจะข่อยก็ยาวอยู่นี่นี่นี่
อืมเอาสำหรับขอบคุณพ่อเมาหลายเด้อนะครับที่แบ่งปัน
มีแต่เล็บบ่
ว่าไม่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเจ้าหาตับหา <laughs> อ่าเดี๋ยวพอดีเพจงานต่อเด้อพี่น้องนะครับก็ถือว่าเพิ่นขยันเนาะไม่ตุ้ย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเงินเพิ่นซื้อกาแฟเอ็มร้อยนะครับเอาขอบคุณพ่อเมาหลายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ